สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแก้โจทย์ฟิสิกส์นะครับ เรื่องไฟฟ้าสถิตไปรับชมกันเลยครับ ครับสำหรับโจทย์ในข้อแรกนะครับ ลูกพีชลูกหนึ่งสูญเสียอิเล็กตรอนไป สิบ ยกกำลังสี่ตัว ลูกพีชลูกนี้มีประจุไฟฟ้าเท่าไหร่ อย่างแรกที่เราต้องรู้เลยนะครับ ก็คือเมื่อลูกพีชเสียอิเล็กตรอน ซึ่งอิเล็กตรอนเป็นประจุลบ พอลูกพีชเสียประจุลบ สิ่งที่เหลือก็คือจะมาเป็นประจุบวกแทน เพราะสูญเสียอิเล็กตรอนไปประจุลบ สิบ ยกกำลังสี่ตัว แสดงว่าในลูกพีชจะต้องมีประจุบวกเพิ่มขึ้นมา ประจุลบที่สูญเสียไป และประจุบวกที่เพิ่มขึ้นมา จะต้องมีค่าเท่าๆกัน เรามาหาดูว่าประจุลบ สิบ ยกกำลังสี่ตัว จะมีประจุไฟฟ้าเท่าไหร่ แล้วก็มาตอบกัน แต่ว่า กลับเป็นประจุบวกในตัวนี้แทน อิเล็กตรอน สิบ ยกกำลังสี่ตัว ซึ่งอิเล็กตรอนหนึ่งตัวจะมีประจุไฟฟ้าเท่ากับลบ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ ยกกำลังลบสิบเก้า คูลอมบ์ แสดงว่าลูกพีชนี้สูญเสียอิเล็กตรอนไปทั้งหมด คิดเป็นประจุไฟฟ้าเท่ากับ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ ยกกำลังลบสิบเก้า คูณกับ สิบ ยกกำลังสี่ เท่ากับ หนึ่ง ลบ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ ลบสิบห้า คูลอมบ์ทีนี้อิเล็กตรอน ซึ่งอิเล็กตรอนเป็น หนึ่งจุดหก คูณ สิบ ลบสิบห้า คูลอมบ์แสดงว่าในลูกพีชจะต้องมีประจุบวกเพิ่ม หนึ่งจุดหก คูณ สิบ ยกกำลังลบสิบห้า คูลอมบ์แท่งแก้วจะมีประจุไฟฟ้าบวกเมื่อแท่งแก้วถูกับผ้าไหม การที่แท่งแก้วเกิดประจุไฟฟ้าเป็นเพราะกอไก่ได้รับโปรตอน ขอไข่ได้รับอิเล็กตรอน คอควายสูญเสียอิเล็กตรอน งองูได้รับอิเล็กตรอนหรือสูญเสียโปรตอน ตอบคอควายนะครับ เหตุผลเมื่อนำแท่งแก้วถูกับผ้าไหม อิเล็กตรอนจะหลุดจากแท่งแก้วมาอยู่ที่ผ้าไหม จึงทำให้แท่งแก้วเกิดประจุบวกแล้วผ้าไหมเกิดประจุลบ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ บ๊ายบาย